สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย ที่มาแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติจริงๆมากๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ รับไว้เป็นพลังงาน แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆ ความสุขดีๆ ที่คุณฟังแล้วมีความสุขนะคะ จะได้มีพลังนะคะ ในการใช้ชีวิตในการทำงานนะคะดำรงชีวิตต่อไปนะคะ เพื่อที่จะอยู่กับตัวเราเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเราเองให้มากที่สุดเลยนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ อี พี ที่สิบแล้วนะคะ จะมาดูซิว่าใครจะเข้ามาผูกพันนะคะ และรักคุณหมดหัวใจนะคะ ใครกันเนาะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเราจะทอยลูกเต๋าด้วยนะคะว่าเป็นช่วงเดือนไหนนะคะ แล้วก็มี The Moon มาให้ด้วยสามใบนะคะ สับไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูซิว่าใครจะเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกอง <laughs> จะเผลอพูดนะ pick a card อยู่เรื่อยเลยนะคะ น่าตีจริงๆนะคะ Random อี พี นี้สำหรับทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังขอพลังงาน Energy ของ ทารอตไพ่ยิปซีทารอตด้วยนะคะ The High Priestess นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษนะคะ หรือเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยทีเดียวนะคะ สามไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นคนทางไกลนะคะ เขาจะมาหลงเสน่ห์คุณ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณ ความสวย ความเซ็กซี่ ความน่ารัก ความเป็นตัวตนของคุณนี่แหละ แล้วคุณมีสัมผัสพิเศษได้ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ เขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่คุณเฝ้ารอแล้วก็ตามหามานานแสนนาน เขาคนนั้นอาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ คนทางไกลสามไม้เท้า คนคนนี้นะคะเป็น Two of Cups ของคุณเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ เป็นคู่แท้ที่ตามหากันมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือว่าคู่ Twin Flame นั่นเองนะคะ Two of Cups มันสื่อถึงคู่แฝดนะคะที่เหมือนกันมากๆเลย ถึงแม้คุณจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรนะคะ อายุนะคะ เชื้อชาติ สิ่งต่างๆ ได้หมดเลย ความแตกต่างแต่มีความเหมือนกันมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณได้เจอกันนะคะ คุณอาจจะแชทออนไลน์มาเจอกันก่อนก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลย แต่เวลาที่คุณได้มาเจอกันเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่าใช่มากๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คุณอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเขาก่อนนะคะ คุณอาจจะเห็นด้านข้างเขาก่อนก็ได้ หรือว่าเห็นอะไรไกลๆก็ได้นะคะ รู้สึกว่ามันใช่มากๆ มันคุ้นเคยนะคะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน มันรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับมองตา มองเขา คุณก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน รู้แล้วว่าคนว่าเขาเป็นยังไง ถึงแม้คนรอบข้างเขาจะมองเขาอีกแบบหนึ่ง แต่คุณจะเห็นภายในของเขาทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาจะเห็นภายในของคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะแสดงออกแบบไหนก็ตาม แม้คุณจะเป็นแบบไหน แต่เขาจะมองเห็นทุกอย่างคุณหมดเลย ทะลุปลุกโปร่งเลยทีเดียวนะคะ คุณกับเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกันมาก แต่มีความแตกต่าง แล้วก็สัมผัสมี passion บางสิ่งบางอย่างถึงกันได้ รู้สึกว่า ตกหลุมรักใช่ไหมคะ แล้วก็ มีความรู้สึกของการแบบ เธอเป็นของฉันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ <laughs> ก็คือว่า เธอ ตกหลุมรักฉันแล้วเราสองคนก็เป็นของกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่มองตากัน รู้สึกว่าใช่แล้วล่ะ ฉันเจอแล้ว นี่แหละ ฉันเจอคนนี้ใช่แล้ว เหมือนรู้สึกมีความอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน เขาจะพาคุณกลับบ้านนะคะ และคุณ และคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณได้อยู่ใกล้ๆเขา คุณจะรู้สึกว่า ถึงจะอยู่ใกล้อยู่ไกล คุณจะรู้สึกว่าเชื่อใจเขามาก trust เขามากมากเลยนะคะ ไว้ใจแล้วก็สามารถถ้าเดทต่อไปคุณสามารถเล่าเรื่องอะไรที่มันสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณได้ โดยที่คุณไม่รู้สึก เขินอาย ไม่รู้สึก ต้องฟอร์ม ต้องเก๊กอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกที่มีความสุขมากๆ มันจะ เป็นความรู้สึกที่คุณค้นหามาทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง ความรู้สึก หรือว่าหน้าตารูปร่างทุกอย่างมันจะตรงตรงสเปคตรงใจคุณมากๆ และเขาก็จะต้องตรงสเปคตรงใจ ต่างคนต่างตรงสเปคตรงใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมองหน้าแล้วก็ตกหลุมรักกันนะคะ แล้วก็ตรึงตราตรึงใจอยู่ณวินาทีนั้น เขาจะ ยิ้มให้คุณตลอดเวลา นะคะ จะยิ้มให้คุณละมุนให้คุณตลอดเวลา จะอยากที่จะฟังคุณเวลาพูดอยู่ใกล้ๆ จะโน้มตัวมาหาคุณ จะทำให้รู้สึกว่าคุณเนี่ย เริ่ม ถูกเขาจ้องมอง ถูกเขากลืนไปด้วยสายตาของเขาแล้วนะนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขามองคุณอยู่ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเขามีสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างส่งมามาถึงคุณ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันสะเทือนมาถึงคุณนะคะ และเขาก็จะรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างสะเทือนไปถึงความรู้สึกเขาเหมือนกัน ต่างคนต่างตกใจ ต่างคนต่างตื่นกลัว เพราะว่า เหมือนกับว่าตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เหมือนกับ อย่างที่บอกไปอารมณ์เหมือน twin flame อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นกำลังอธิบายในความรู้สึกของคู่แฝดคู่เหมือน Two of Cups ที่คุณอาจจะได้เจอนะคะ เขาจะเป็น คนที่เข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณกับเขาเจอกันครั้งแรกแล้วตกหลุมรักกันแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกมีความผูกพันกันเลยนะคะ รู้สึกผูกพันกันมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ และรักกันมานานแสนนานเหลือเกิน ความรู้สึกเนี้ยมันเหมือนกับมาสะท้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สะท้อนกลับมาให้คุณได้รู้สึกณชาตินี้ณตอนนี้ณเวลานั้นที่คุณได้ตกหลุมรักเขา คุณสองคนจะรู้สึกว่า รู้จักกันมานานแสนนาน ไม่ต้องพูดอะไรเลย มองตาก็รู้ใจ เวลาที่คุณจะพูดอะไร เวลาที่คุณต้องการอะไร เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณ จะงอนเขาละ รู้สึกว่าอะไรเขาแล้วเนี่ย เขาจะรับรู้ถึงความรู้สึกคุณได้ เขาจะรู้ว่าเขา เขาจะต้องพูดคำไหน แสดงการกระทำแบบไหนให้คุณได้เชื่อใจ ให้คุณได้มั่นใจนะคะ และเขาจะรักคุณหมดหัวใจ ตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ และคุณก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ความรู้สึกอะไรที่มันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แน่นอนมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนได้พิสูจน์ใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำ เขาอาจจะตื่นรู้นะคะ ก่อนคุณ โดยที่เขาจะต้องพิสูจน์แล้วว่าความรู้สึกที่เขา เจอ นั้นมันเป็นความรู้สึก ที่ใช่จริงๆไหม หรือแค่ เป็นความรู้สึก แค่ครั้งแรกที่เจอกัน แต่มันก็จะรู้สึกแปลกๆนะคะ ภายในจิตใจเขาเหมือนกัน คุณก็จะรู้สึกแปลกเหมือนกัน นั่นคือเขาจะต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทาง พิสูจน์ทั้งการกระทำคำพูดระยะเวลา ให้คุณกับเขาได้เข้าสู่กระบวนการของการ take time ซึ่งกันและกันนะคะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แล้วเราไม่เคยรู้จักเขาเลย เราจะต้องใช้เวลากับเขาให้มากๆ ใช่เราตกหลุมรักเขา เราชอบเขาไปแล้ว แต่เราต้องยับยั้งชั่งใจของเรานะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์การกระทำคำพูดระยะเวลากับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าใครก็ไม่อยากเสียใจ ไม่อยากเจ็บปวด ไม่อยากร้องไห้ เพราะมันทรมานเหลือเกิน มันทรมานมากกว่าเราจะ healing จิตใจของเรา ให้กลับมาเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวขนาดนี้ มันต้องใช้ระยะเวลาแค่ไหน เพราะฉะนั้น การที่จะดูดูใจใครสักคนหนึ่งก็ต้องใช้เวลา มากๆเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ อ่ะ Two of Cups จบไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ว่าคุณจะได้อะไร พลังงาน Energy สวยมากๆเลยนะ และคุณกับเขาจะมีเซนส์ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ อย่างที่บอกคุณกับเขาอาจจะมีเซนส์หรือว่าสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เขาจะรับรู้ใจถึงใจคุณได้ และคุณจะรับรู้ถึงความรู้สึกถึงเขาได้ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ อบอุ่นและจิตใจดี นิ่งๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step อาจจะดู นิ่งๆ แบบบางครั้งอาจจะจับเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นเขารู้สึกแบบไหน เขารู้สึกอะไรนะคะ แต่เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ เชื่อมั่นและก็มั่นใจในความรู้สึกของเขาไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหน เขาจะยังคงอดทนรอคอยที่จะนำเหรียญนี้ที่จะนำหัวใจดวงนี้มาให้คุณอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน เขาจะอดทนมาเจอกับคุณ เขาจะอดทนมารอคอยมาเจอคนที่เขาผูกพันมากๆ คุณเป็น Queen of Cups ค่ะ คุณเป็นคนธาตุดินหรือเขาธาตุดินก็ได้นะคะ และคุณเป็นคนที่อบอุ่น และก็จิตใจดีมากๆ มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน รักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แต่มีความคิดแล้วก็ลังเลเหมือนกันนะ มีความคิดลังเล มีความซับซ้อนสับสนในตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนรักธรรมชาติ คุณเป็นคนรักตัวเองมากๆ เคยเจ็บ เคยเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเข้มแข็งแล้วคุณสามารถตัดจบได้แล้วก็อยู่กับตัวเองได้มากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่มั่นคงภายในจิตใจมากๆ ทั้งความรู้สึก ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะดูคุณออกนะคะ และคุณเป็นคนที่ จะ แสดงให้เขาเห็น คุณเป็นคนตรงๆ แล้วคุณเป็นชัด เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองมากๆค่ะ เขาจะรู้สึกได้ แต่เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นตัวตนของคุณจริงๆด้วย The Fool นะคะ เขาเป็นคนทางไกล และเป็นคนที่รักอิสระ หรือว่าชอบเดินทาง หรือว่าสามารถเดินทาง ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นคนรักธรรมชาติเหมือนกัน ชอบการเดินทางเหมือนกัน และมีความมั่นคงภายในจิตใจสูงนะคะ มันจะเป็นความรักที่อิสระมากๆ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนคุณจะรู้สึกว่าคุณมีอิสระ คุณมีความสุข เพราะว่าเขาจะทำให้คุณ เอ่อ มั่นใจในการกระทำของเขา แต่จะเปิดโอกาสให้คุณได้เลือกด้วยนะคะ ให้คุณได้ดูเขาด้วยว่าเขาใช่สำหรับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ เด็กถือดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณอาจจะได้รับการ เอ่อ เหมือนกับคุยกันออนไลน์ก็ได้ แล้วก็มาเจอกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ต้อง connect นะคะ ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอย่างมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนคนธาตุลมก็ได้ The Hangman อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามค่ะ ปล่อยให้วันแล้วก็เวลานำพาไปนะคะ ความรู้สึกนั้นถึงแม้ ออกมาแล้วนะคะ The Chariot นะคะ ก็อาจจะเป็นคนทางไกลอย่างที่บอกต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา The Chariot ความมุ่งมั่นจริงจัง ความมุทะลุนะคะ เป็นนักรบที่ยังไงวิบากยังไงนะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่บนเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ต้องเดินทาง ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาเป็นนักรบนักสู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น energy คุณกับเขาจะเหมือนกันนะคะ คู่แฝด เขาอาจจะเป็นดินกับดินก็ได้หรือว่าลมก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความมั่นคงมากๆ มั่นคงภายในจิตใจหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็จะมา support ดูแลคุณ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะทิ้งระยะห่างอะไรยังไง เขายังคงที่จะมุ่งมั่นและจริงจังเพื่อจะพูดคุยหรือว่าที่จะมาหากับคุณมากๆ ยังไงก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เป็นนักรบนักสู้แล้วเป็นคนเข้มแข็งและคนเด็ดเดี่ยวมากด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือใครจะเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจ คุณเป็นคนที่นะคะเก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คุณรู้ตัวไหม คุณมีตัวตนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยทีเดียว เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็รักสงบรักตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองได้ happy กับชีวิตโสด มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ ขาดอีกหนึ่งเหรียญคือการได้แต่งงานมีความรักมีครอบครัวเท่านั้นเอง แล้วคุณก็มี sense มีสัมผัสที่ดีด้วย คุณกับเขาจะสื่อและสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจนะคะ ยังไงเขาก็จะยอมยกหัวใจให้คุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณ คนที่เป็น ที่จะเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจ เป็นคนทางไกลที่ตอนนี้เขาก็รอคอยใครสักคนนึงที่จะเข้ามารักเขาผูกพันเขาจนหมดหัวใจเหมือนกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบ หนึ่งไม้เท้า อยากบอกไว้เลยว่าอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ หรือว่าทุกธาตุเลย เพราะว่าเป็นพลังงานรวมเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ รอการเจอกันแบบ รุกโชนมากๆ เร่าร้อนแบบไฟแบบการเริ่มต้นแบบความรู้สึกของ passion ของมัน มันต้องการที่จะเจอกันแบบ แล้วก็เริ่มต้นกันแบบ อย่าง ปรารถนาแรงปรารถนามากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะอธิบาย แรงปรารถนาที่มันลุกโชนอยู่ภายในใจ คนนั้นเขาก็เรียกร้องคุณอยู่ภายในใจ คุณก็เรียกร้องเขาอยู่ภายในใจ คนสองคนจะเข้ามาตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ เป็นรักแรกพบกันเลยทีเดียว เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน และคุณจะไม่เคยรู้สึกและสัมผัสแบบนี้มาก่อนกับใคร เขาจะเป็นคนเดียวที่คุณรู้สึกแบบนี้ และคุณจะเป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นกับเขาซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น จะ รักจนหมดหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นอย่างกระทันหัน การตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ และคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนได้เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้มีความรู้สึกแบบว่า เป็นเด็กน้อย เป็นอารมณ์ของวัยรุ่นนะคะ ที่ได้มาเจอกัน ที่ได้มารู้จักกัน ที่ได้มารักกันนะคะ แล้วก็มี passion ของการสวีทหวาน แล้วก็ช่วง timing ของการโรแมนติกซึ่งกันและกัน คุณจะรู้สึกว่าเขานี่แหละคือคนที่จะเข้ามาผูกพันกับคุณ และรักคุณหมดหัวใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ passion สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรนะคะ Playfulness นะคะ อนุญาตให้ความโรแมนติก ความรัก ความโรแมนติกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ inner ของคุณมาจากใจอนุญาตให้เปิดรับสิ่งต่างๆ ความรู้สึกดีๆ ให้มากๆที่สุด เพราะว่าความรักของคุณ ความโรแมนติกของคนนี้ เขาจะนำความโรแมนติกมาให้คุณอย่างที่คุณแบบ ไม่ได้ขาดเลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับว่ายังเติมเต็มอยู่เสมอ แม้ว่าไกลกันเวลาที่คุณคิดถึงเขาคุณจะรู้สึกรู้สึกว่าอิ่มเอิบมากๆ engagement เขาจะเป็นคนที่เข้ามามั่นหมายคุณนะคะ คุณจะได้มั่นหมาย คุณจะได้แต่งงาน คุณรู้ไหม เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจนี่แหละ เขาจะเข้ามามั่นหมายกับคุณนะคะ มาแต่งงานกับคุณ คุณจะได้มั่นหมาย Stay optimistic about your love life นะคะ positive thinking คิดบวก แล้วก็อยู่ใน อยู่ในความคิดบวก อยู่ในพลังงานที่ดี แล้วก็ รับพลังงานที่ดีๆเสมอ คิดแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับตัวเองให้มากๆเลย เห็นไหมคะ Heart to heart conversation นะคะ คุณกับเขาสื่อสารแล้วก็สัมผัสกันด้วยหัวใจ เขาเรียกร้องหาคุณอยู่ตอนนี้ เขาก็รอคอยใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณกับเขาสองคนสัมผัสถึงกันได้นะคะ ต่างเรียกร้อง คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ที่จะเข้ามาในชีวิต Express your love go ahead and make the romantic นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเป็นรักที่วิเศษมากๆ รักที่สามารถไปต่อเรื่องของความรักความโรแมนติกของความรักได้แบบ แบบ ไว้ใจแบบมีความสุขมากๆซึ่งกันและกันนะคะ Keep an open mind ค่ะ จงเปิดใจนะคะ เพราะว่าคู่แท้ของคุณรักแท้ของคุณจะต้องเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ ก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาความแตกต่างอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะ Keep an open mind เปิดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดู The Moon คุณได้อะไรนะคะ Emotion are running high นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกของคนเราอะค่ะ ทำให้มันพุ่งไป ทำให้มันพุ่งชน ทำให้มันแบบมี passion ที่หนักแน่นที่ไกลออกไปยังจักรวาลยัง ยังพลังแห่งแรงดึงดูดเลยทีเดียว เพราะนั่นคือสิ่งสัญญาณที่เราส่งไปนะคะ และเราจะได้รับมันนะ A new romantic Uh, a new romantic นะคะ Cycle begins ความรักความโรแมนติกของคุณนะคะ เริ่มแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ Have faith in your dreams นะคะ จงศรัทธานะคะ ความฝันของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ จงศรัทธาความฝันของเรานะคะ ที่เราคิดที่เรารู้สึกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจิตใจแล้วออกมาจาก inner ของเรา ถ้าเราไม่ศรัทธานะคะ ตัวเองไม่ศรัทธาความคิดความฝันของตัวเองแล้วใครล่ะคะ จะมาศรัทธาแล้วก็ มาเข้าใจเรามากกว่าตัวเราเอง เพราะฉะนั้น จงอยู่กับตัวเองแล้วก็ศรัทธาตัวเองให้มากๆ ศรัทธาความฝันที่เราที่จะได้มีคนที่ใช่และเนื้อคู่ของเราจริงๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะว่า ช่วงเดือนไหนนะคะที่คุณจะได้เจอนะคะ ใครจะเข้ามาผูกพันและรักคุณหมดหัวใจนะ ดูซิ โอ้ เดือนสี่นะคะ เลขสี่นะคะ เลขสี่เห็นไหม ก็จะเป็นอีกสี่เดือน สี่สัปดาห์ <laughs> สี่สัปดาห์ รู้สึกว่ามันจะเร็วไปนะคะทุกคน สี่เดือน หรือว่าเดือนสี่ เดือนเมษาอ่า ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคุยออนไลน์กับใครอยู่แล้วก็ปีหน้าก็เป็นโอกาสดีจังหวะที่ดีเหมือนกันนะคะ เดือนเมษาปีหน้าเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทุกอย่างน่าจะโอเคแล้ว ทุกอย่างน่าจะเริ่มดีขึ้นลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น energy ที่ดีๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อยากให้ทุกคนนะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline energy ที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ